อ่ะกดอันนี้อ่ะได้แล้ว วันนี้ก็ คุณยูโรนะคะ ก็บินตรงมาจากเยอรมัน เพื่อจะมาทำสิ่งนี้ให้ลุงพลนะคะ ลุงพลทำงานหนัก ทั้งปี
เนี่ยไปจองเทียนชัยนะเทียนชัย
ครับได้ครับ
ช่างมานั่นเลย เป็นสวย สมงามอยู่
เราเตรียมคนเยอะ
โอ้ยพี่สาวก็หมดเกลี้ยงเลย
ครับ
ไม่รู้
แต่ลุงไม่ได้ไปตรงจุดนั้น
เขาค่อย
มาเตรียมตรงนี้เยอะ เห็นทุกอย่างครับ เห็นทำอะไรอยู่ในใจเสมอมันอยู่ในใจเสมอไปเห็นได้ไงล่ะ
อ้า อยู่ในใจเสมอ
ครับ
อยู่ในใจเหรอ
8 นาทีนะป้า
จ้า
ย่า
จ้า
เมื่อคืนว่าจะไลฟ์สดขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ใช่ต้องทำ
ทุกคนเมื่อคืนเนี่ย
แต่เหนื่อย
พอ สามทุ่มครึ่งกินข้าวเสร็จ
มือตาก็บ่คืน
จะตั้งกล้อง
เมื่อคืนยูโรกินเนื้อย่างเกาหลีทำเองทำ
ไม่ ได้ก็เลยแบบ
ลา
พอมาถึงมาจากวัดเดือก็
คิดถึงนะคิดถึงอยู่เด้
ทุ่มครึ่งกับสองทุ่มมาถึง
เมื่อคืนนี้เราก็คิดถึงอยู่เด้
ขับรถอีกเนาะขับรถอีก
คิดถึงย่าอาชีเด้อยากให้มากินด้วยเด้
<laughs>
แต่คิดถึงลุงพลไม่อาจไม่ได้
นั่นแหละแต่ ไม่เมื่อคืนเมื่อวันนั้นเขาก็ชวนย่าไปอยู่ย่าเป็นคนที่ ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกกินถ้ากินอยู่ตรงนี้ได้ ถ้าออกไปกินที่ร้านเออมันจะไม่รู้มันเป็นอะไรอยากกินแบบบ้านๆ
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยม ยูโรมาแล้วไง
เออใช่กินอยู่บ้านๆกินแบบนี้
ถ้ายูโรไม่อยู่ ก็ไม่ดีหรอกบรรยากาศไม่เก๋
มันเป็นยังไง
แม่นบอลุง
กะเก๋นั่นแหละ
ไม่เจ้าบ้านไงเจ้าบ้านไม่อยู่ก็ต้องต้อนรับ
จ้า
มันดีขึ้นไหมเนี่ย
ครับ
ไม่โอโออาอาเลยเนาะ
ไม่แสดงอาการครับ
<laughs> เก็บอาการดีจัง
<laughs> คุณอนุวัฒน์นะร้องอยู่โอ้โอ้
มันเอ็นเขาเปียงบอลุงอยู่ตรงนี้เอ็นไหม
ครับ ส่วนใหญ่คนที่เป็นอัมพฤกษ์เป็นอย่างนี้แหละ ใช่
มันเป็นอะไรลุง
เอ๊ะเขาเรียกเอ็นเข่าเครื่องเขาอย่างนี้นะ
เอ็นเขาเปียง
อืม
โอ
เข่าเครื่องแขน
้ แม่นบ่
มันจมเอ็นจม
เอ็น
แม่นค่อยกันอันนั้นตลอดได้ค่อยก็คัดถ้าได้เอิงนะ
เออไม่เคยทำให้ย่าเลยนะ
ค่อยก็ขัดเอื้อกอันนี้ขัดอันบะไหลนี่กระบะนะจะบะสะบะ
ก็เมื่ออยู่กับย่าก็ทำ
ทำไง
ลงคลิปอีกคลิปหนึ่งเลย หลังจากนวดลุงพลเสร็จก็เป็นย่าอาชีต่อ
จ้า
ต้นเฟื่องฟ้าถ้าอยู่ในร่มไม่ค่อยออกดอกนะ
มันไม่ได้รับแสงแดด
มันต้องอยู่กลางแดดถึงจะออกดอก
เขาบอกว่ามันมีมากน้ำพร้อมได้ว่าเพิ่นสนว่า
โอเค
เนี่ยไปโฮสแล้วเด้อ
ครับข้างนี้โอเค
ตกแต่ง
เดี๋ยวข้างนี้
มันยก
ต้องให้ได้8 นาทีได้ลุงเว้ย
ขึ้นนะเนี่ย จากหน้าที่แล้ว
ยัง3 นาทีหนึ่ง้
โอ ยก็ ไปถ่ายอย่างอื่นก็ได้
ก็ต่อของย่าชีอีก ขากล้องย่าชีหายไปไหน
นี่
ขากล้องใหญ่เขาอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว
เออแมนแมนแล้วก็ยังไปหากล้องแล้วมาให้เจอคือคุณยูโร
ก้มลงก่อน ก้มลง ดึงไหมตรงนี้
เป็นอะไรลุง
ดึงอยี่เดเนาะ
ครับ
เวลานอนเวลาเมื่อยมันจะเป็น
อืม
อยากดัดหลังให้เด้
เอาดัดแล้วคือ
แต่
ครับเดี๋ยววันหลังวันหลัง
มันต้องนั่งไง มันไม่นั่งแบบนี้ไม่ได้
ครับ
ต้องนอนใช่ไหม
ต้องนั่งกับพื้นไงนั่งเหยียดยาวแล้วก็ดัดหลัง
อ๋อ โอ
โอเ
้
โอเคขอบคุณครับ
ค ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณคุณยูโรนะครับ
สุขภาพแข็งแรง
ก็ฝากติดตามช่อง คุณยูโรธิดาเศรษฐีนะครับกันเยอะๆนะครับก็ดูคลิป
จ้ะ
แล้วก็ไปดูไลฟ์สดเช้าๆคุณยูโรชอบไลฟ์สด
ตอนเช้า
ไปดูต้นสะเดามั่งอันนู้นมั่งชมพี่หนึ่งใหญ่เลยแฟนพี่หนึ่งนะไม่ได้ดูครับไม่ใช่
ๆลุงไปดูเหรอ ทำไมไม่คอมเมนต์เลยอ่ะใจร้าย
ไม่กล้าครับไม่กล้า
โอ้ยทำไมอ่ะ
มะเขือมะเขือเห็ดลูกเยอะยัง
ไม่กล้าก็คุยกับมะเขืออยู่มะเขือก็ดกอันนู้นก็ดกอันนี้ก็ดก
เออมะเขือดกดก
กินถั่วด้วยก็ปั๊บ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 
ลุง
ตะกงตะกร้าเท่านั้นเท่านี้โอ้
เจ้าเนี่ย โอ้ย
ดูไปก็ยิ้มไป
โอ้ยอย่า
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับผมครับ ขอบคุณคุณยูโรนะครับเดี๋ยวไปช่วย
กินแล้ว
ค่ะ
งาน
ขอบคุณค่ะ
ผู้ใหญ่เมาก่อนครับขอบคุณครับขอบคุณ
โอเค จ้ะ
จ้า
ครับขอบคุณครับ
จ้าสต็อปนาทีเลย
วันนี้ ปกติจะมาสมัครนางรำค่ะเขาไม่รับ
ได้รับวันนี้
เพราะ ตัวใหญ่มากเท่าภูเขาเขาก็เลยบอกว่าไม่ผ่านชุดแน่น
แต่ก็จะได้ถ่าย MV
พูดไป
อ๋อ ความ
พฤษภา เดี๋ยวก็จะมี ไม่จะมีแค่นี้ก่อนแล้วมั้งไม่ประกาศหมดแล้วมั้ง
ลูกชายข่อย
มันจะไม่มีมันจะมีอะไรถ้าแบบ
<laughs> ลูกชายข่อย
มันจะเปิดหมดเขาก็ตื่นเต้นได้ไง
อ๋อจ้าจ้าจ้า
เขาไม่ให้พูดหรอกเรื่องถ้าคนพูดร่วมสาบาน
เดี๋ยวก่อนย่าว่าจะกลับไปบ้านมันพอดีมันวันที่16มันเป็นวันคล้ายวันเกิดเนาะ
เกิดนาทีใช่ไหม
ว่าจะกลับ ของย่ากับนาทีมันตรงเดทมัน
เอ้าเหรอตรงกันเลยเหรอ
ตรงกัน
ยกขึ้นได้ไหม ต้องตก โอเค
ลุงก็ ไม่ใช่
นี่ทำไมไม่หลบ เราจะไม่ใครกินไม่
เอาเลยเอาเลย ป้าไทยบ้านป้าไทยบ้านเอามาให้ลุงพันธุ์ซื้อเมื่อวาน แล้วก็เอามานี่อีก เอามานี่บ้านนี่ แล้วก็เขาก็กินกัน
ด่วนเหรอ
โอ้
กลับด่วนทำไมอ่ะ โอเค
ไม่งั้นจะมาทำไมรอลุงไปที่ก่อนเหรอ
อะไรนะ
บอกทำไม
จ้า
โทรมาให้ไปเอา
บอกเสร็จแล้วค่ะ จะเข้ามาตอนไหนครับ
จะได้ไปแล้วห้างนั้นก่อน
จ้าจ้าไปเลย
ลืมธุระ ยกแขนขึ้นนาที
ครับ
จะต้องไม่ต้องโฆษณามันจะเป็น top secret หรือว่าโฆษณาไปแล้ว
โฆษณาว่า
ว้า มีดาวดวงหนึ่งใน MV
ใคร
ฮะ มันจะได้เซอร์ไพรส์ไง มีดาวหนึ่งดวง
เอ๊ะทำอย่างนี้เหรอ
ยิ้มอะไรอะนาที
ลงคลิปอยู่
จะมีอะไรรีบมาส่งมาลงคลิปหน่อย
ทำยังไง
อยู่อย่างนี้ไม่ต้องยืนเฉยๆทำอย่างนี้แหละ ทำงี้เกาะกันไว้มือน่ะ นี่เขาก็เป็นด็อกเตอร์นั่นน่ะ
ทำยังไงต่ออีก
ไม่ต้องทำย่าอยู่เฉยๆย่าอยู่เฉยๆเลย
ร้อนอยู่เฉยๆ เพิ่งได้4 นาทีเอง
รู้เห็นไหม
โอ้
ดำเห็นไหมโอ้โห
ล้ำหลายเด้
โอ้โห ไปเหยียดไปถึงนู่น
ล้ำหลายก็ได้ยืดเจ้าของฮะ
เท้าไม่ต้องมือไปก้มลง
ใครขยันบ้าง
ไปทำให้อยู่ไปรับเอกสาร ลุง
2-3 นาทีได้นะ
ก็โดนไปแล้ว
ร้องเลย
ลุงก็โดนไปไม่ร้องค่ะร้องเกิดอาการเขาบอก
ไม่เหรอ
ป้าอะไรได้อะ
ต้องนวดให้ป้าด้วยป้าหลังแข็ง
เรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายคลิป
เรียบร้อยค่ะนวดแล้วของป้า
ไป
จ้าขอบคุณค่ะ เอาเดี๋ยวต้องเอาใส่อันนั้นใช่ไหม
ใส่มือใส่ขัน
ใส่ขัน
แล้วจะไม่หาย
มันก็มีห้าภู
เอามือใส่เขา9 บาท 5 บาท
พี่โร คอนิดนึงได้ไหม
ค่ะเอาให้เขาหน่อย
ตรงนี้พี่ขอ
จะได้ครบ8 นาที
ครบ8 ที
6 นาทีเอง
ขอคอได้ไหม
ของย่า12แล้วของพี่ยูโร6 นาที
ไล่มันตึง
มา
ครบ8
พี่อนุวัฒน์ก็